ดิฉันนางนงลักษณ์สนธิสุวรรณผู้อำนวยการโรงเรียนสุวพันธ์สนิทวงศ์พิทยาในนามของโรงเรียนสุวพันธ์สนิทวงศ์พิทยาขอต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะแล้วขอต้อนรับคณะจิตอาสาของท่านนาวาอากาศเอก Teerat Chuenjai และคณะนะคะที่ได้มาร่วมกันจัดกิจกรรมจิตอาสาวันพ่อแห่งชาติในวันนี้นะคะซึ่งก็จะมีทั้งกิจกรรมมอบทุนการศึกษานะคะมอบอุปกรณ์กีฬานะคะแล้วก็ชุดนักเรียนรวมถึงกิจกรรมตอบคำถามต่างๆนะคะ
ผมอิหม่ามอวยชัยประสบเหมาะเป็นประธานสถานศึกษาของโรงเรียนสุวพันธ์แห่งนี้นะครับตามที่ทางกิจกรรมสุวพันธ์ที่จัดเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีทำให้มีความผูกพันโรงเรียนมัสยิด แล้วก็เยาวชน
ความสุขที่พี่ได้เห็นในวันนี้ครับพี่เห็นความสุขอะไรบ้าง
ความสุขที่เห็นวันนี้ก็คือเห็นเด็กๆมีความสุขผมก็เลยพลอยมีความสุขไปกับลูกหลานเรา
คนที่อยากขอบคุณหรือว่าหน่วยงานที่อยากขอบคุณ
หน่วยงานที่อยากขอบคุณก็คือองค์การบริหารส่วนตำบลโดยเฉพาะท่านนายกสมหมายที่ให้การอุปการะโรงเรียนแห่งนี้ด้วยดีมาตลอดและโดยเฉพาะผู้อำนวยการสถานศึกษาแห่งนี้นะฮะซึ่งมีไอเดียและมีแนวความคิดใหม่ๆ
สิ่งสำคัญของการที่แต่ละภาคส่วนนะครับให้ความร่วมมือแล้วก็ร่วมใจกันอย่างเงี้ยพี่มองว่าสำคัญไหมแล้วก็อย่างไรบ้าง
เป็นส่วนสำคัญที่สุดเลยความร่วมมือจากภาคส่วนต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะภาคผู้ปกครอง นะครับและก็ภาคราชการนะถือว่ามีความสำคัญมาก
อยากให้ฝากถึงสิ่งดีๆที่เราได้ทำเพื่อสังคม
ก็อยากจะฝากส่วนต่างๆนะฮะอย่าลืมบุตรหลานของเรานั้นถือว่าเป็นบุคลากรที่จะเกิดขึ้นในอนาคตที่มีความมั่นคงเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ครับ
ในส่วนของกิจกรรมในครั้งนี้นะคะทางโรงเรียนเนี่ยก็ได้รับในแนวทางที่นำสู่การปฏิบัติที่เห็นได้ชัดนะคะก็เป็นการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่สิบนะคะนำมาสู่นักเรียนได้เป็นแบบรูปแบบของบูรณาการอย่างเช่นในด้านที่หนึ่งนะคะจะเป็นเรื่องของการมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมืองนะคะตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของทัศนคติที่เด็กเนี่ยจะได้แสดงออกถึงความรักต่อสถาบันของชาตินะคะ แล้วก็ในส่วนที่สองนะคะเป็นเรื่องของการมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงเนี่ยเด็กๆเขาจะได้เรียนรู้และแยกแยะและว่าอะไรควรทำไม่ควรทำเพราะนั้นในส่วนหนึ่งภาพที่ฉายออกมาคือกิจกรรมส่วนตรงนี้เป็นส่วนที่ควรทำนะเราแสดงออกได้ก็เป็นการปลูกฝังเด็กๆนะคะในส่วนที่สามนะคะก็จะเป็นเรื่องของการมีงานทำมีอาชีพเด็กๆได้ถูกฝึกนะคะในเรื่องของการมีงานทำมีอาชีพถึงแม้จะไม่ใช่อาชีพโดยตรงแต่การที่เด็กเขาได้ร่วมกิจกรรมตรงนี้เขาฝึกความอดทนนะคะฝึกความรับผิดชอบก็เป็นพื้นฐานของการที่จะไปทำงานในอนาคตว่าเขาจะต้องมีคุณสมบัติอย่างไรนะคะและในประการสุดท้ายก็คือการเป็นพลเมืองที่ดีนะคะซึ่งในส่วนนี้มันเป็นการปลูกฝังว่าเด็กๆควรจะดูว่าอะไรที่จะทำให้เราเป็นพลเมืองดีได้อะไรทำได้เราต้องช่วยกันทำเพราะนั้นกิจกรรมที่เป็นสื่อในตรงนี้นะคะเช่นการวาดภาพระบายสีอ่ะเขาถือว่าทำดีได้ในส่วนหนึ่งได้แสดงออกได้มีบทบาทได้มีส่วนร่วมแต่ว่าใช้กิจกรรมในส่วนของการวาดภาพระบายสีการแต่งคำประพันธ์การเรียงความที่เกี่ยวกับในหลวงของเรานะคะก็จะเป็นการปลูกฝังให้เด็กๆได้มีความรักในสถาบันหลักของชาติค่ะ
ความสุขอะครับที่พี่ได้เห็นนะครับพี่เห็นอะไรบ้าง
ก็มีหลากหลายรูปแบบนะคะที่เด็กๆได้รับเราพูดถึงเด็กก่อนเลยนะคะในฐานะที่เราเป็นผู้อำนวยการของโรงเรียนอะไรก็แล้วแต่ที่ลงกับเด็กเนี่ยเรามีความสุขที่สุดนะคะ อย่างเช่นวันนี้นะคะหนึ่งที่เห็นเป็นรูปธรรมเลยคือเด็กๆก็จะได้ทุนการศึกษานะคะได้อุปกรณ์กีฬารวมถึงในเรื่องของเครื่องแต่งกายนักเรียนนะคะ
ประโยชน์ของการจัดโครงการอย่างเงี้ยครับ
ก็โครงการจิตอาสาวันนี้นะคะสิ่งที่ได้เห็นคือการที่เด็กได้ซึมซับนะคะรูปแบบของการเป็นจิตอาสานะคะว่าเขามีกิจกรรมอะไรบ้างอาจจะไม่ได้ครอบคลุมทุกเรื่องทุกมิติแต่ว่าอย่างน้อยเขาเห็นแล้วว่าวันนี้พี่ๆนำของมาแจกเขานะคะมันก็จะเป็นภาพของความประทับใจเป็นต้นแบบให้กับเขาได้ในอนาคตนะคะเราเชื่อว่าเด็กๆจะจะเป็นภาพจำให้กับเขาอะค่ะในเรื่องของการเป็นจิตอาสานะคะถ้าเป็นสิ่งดีๆที่เราได้เห็นจากโครงการนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของความร่วมมือนะคะการที่เราจะมีงานงานนี้ได้นะคะมันจะต้องมีการวางแผนการประชุมต่างๆซึ่งคุณครูของเราเนี่ยได้ร่วมแรงร่วมใจกันนะคะมาจากความสามัคคีนะคะในการทำงานเพราะว่ากำลังครูของเราที่นี่มีทั้งหมดสิบสามชีวิตนะคะแต่กับงานที่ฉายภาพออกมาเนี่ยหลายท่านอาจจะคิดว่าเรามีบุคลากรมากนะคะแต่ว่าในสิบสามคนเป็นสิบสามคนแห่งแห่งความรักความสามัคคีแล้วเป็นสื่อหนึ่งที่ทำให้เราได้ร่วมใจกันตรงนี้ก็คือว่าเป็นงานที่แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันด้วยนะคะสถาบันหลักของชาติแต่ว่าเป็นกิจกรรมจิตอาสานะคะคุณครูก็มีความสุขทุกคนทำงานด้วยความสุขอะค่ะไม่เหนื่อยมีกำลังใจในการทำงานนะคะว่าเราก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะทำงานที่แสดงออกถึงความจงรักภักดีให้กับพระองค์ท่านได้นะคะตรงนี้คือจุดหนึ่งที่เป็นขวัญกำลังใจของเรานะคะ
บุคคลนะครับที่อยากขอบคุณครับ
ก็ถ้าเป็นบุคคลนะคะก็จะเป็นคณะของท่านนาวาอากาศเอก Teerat Chuenjai นะคะท่านได้นำคณะ มาร่วมกิจกรรมกับเรานะคะ มีภาพหนึ่งที่ทุกท่านอาจจะไม่ได้เห็นก็คือเป็นห้องปฏิบัติการทางคอมพิวเตอร์นะคะ ซึ่งก็จะมีคณะขึ้นไปปรับปรุงระบบให้กับเรา ตรงนี้เด็กๆก็จะได้สื่อการเรียนการสอนที่ทันสมัย เป็นส่วนหนึ่งเป็นสื่อเทคโนโลยีที่ทำให้เด็กได้เรียนรู้สู่โลกกว้างได้นะคะ แล้วก็ในมุมของคณะทุกท่านที่มาในวันนี้นะคะ ก็ทั้งอุปกรณ์กีฬาทั้งสื่อต่างๆทุกภาคส่วนนะคะ ได้ร่วมร่วมมือกันตรงนี้ค่ะ
พันเอกอลงกตฤทธิ์มหา หัวหน้าศูนย์ประสานการปฏิบัติที่หนึ่ง กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หน้าที่ที่รับผิดชอบเกี่ยวกับการเทิดทูนสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ กิจกรรมที่วันนี้เป็นการปลุกจิตสำนึกของเด็ก ตั้งแต่วัยเด็ก และเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ เราเห็นว่ากิจกรรมครั้งนี้ ซึ่งในส่วนทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ได้ให้ความสำคัญกับเยาวชนเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งจะจะหล่อหลอมเป็นผู้ใหญ่ในวันข้างหน้า เป็นคนที่มีคุณภาพต่อไป อยากจะให้มีภาครัฐภาคเอกชนเข้ามาทำกิจกรรมโดยต่อเนื่อง สานฝันของเด็กดำรงไว้ซึ่ง ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ของเรา
ในมุมของผู้ปกครองก็ดีใจที่ว่าโรงเรียนได้จัดกิจกรรมดีๆ เด็กๆก็ได้แสดงออกไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม การแสดงการประกวดต่างๆ ตามเวทีต่างๆ ที่โรงเรียนได้การสนับสนุนทางผู้ปกครองก็เต็มใจแล้วก็ให้ความร่วมมือ ดีใจกับเด็กๆทุกคนที่ได้แสดงออกนะคะ
ชื่อแมนครับชื่อจริงชื่อนิติพงษ์ทองดีนอกครับ
ความประทับใจ
การ ระบายสีครับ
สุดท้ายครับชอบอะไรที่โรงเรียนนี้
ชอบกีฬาครับ
ชอบอะไรเป็นพิเศษกีฬาอะไร
ฟุตซอลครับ
ฟุตซอลครับ
ฟุตบอลเหมือนกัน
ฟุตซอลครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อตุ๊กตาค่ะ
พิมพ์ค่ะ
ตูนค่ะ
วันนี้มีความสุขไหม
มีมีความสุขมาก
ชอบอะไรในกิจกรรมครับ
ชอบรำ
ชอบทุกอย่างค่ะ